สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านนำเสนอนะคะ ก็คือขนมน้ำดอกไม้หรือที่เรียกว่าขนมชักหน้าค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ง่ายมากๆ ใครก็ทำได้ค่ะใช้วัตถุดิบอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ
ไม่ได้ใช้
เพียงทุกคนมีถ้วยตะไลนะคะ แล้วก็มีซึ้งนึ่งค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูในส่วนผสมกันเลยค่ะบ้านขึ้นให้เลยนะคะ
ตามที่แม่
ก็มีแป้งข้าวเจ้า เจ็ดสิบ กรัมค่ะ แป้งเท้ายายม่อม ยี่สิบห้า กรัมนะคะ มีน้ำตาล หกสิบ กรัมค่ะ น้ำเปล่า สองร้อยสี่สิบ กลิ่นมะลิ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ ก็มีถ้วยตะไลแล้วก็มีซึ้งนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แม่บ้านก็จะแบ่งน้ำออกมาต้มก่อนค่ะ ไม่ต้องต้มกับแก๊สนะคะ ใช้กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าอะไรก็ได้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะบ้านแบ่งต้มนะคะ
แม่
เป็นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ และน้ำที่เหลือก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เราจะเอาไว้ไปผสมกับแป้งค่ะจากนั้นเราก็จะเอาน้ำ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ มาผสมให้เข้ากับแป้งเท้า อ่า และก็แป้งข้าวเจ้าค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องร่อนแป้งนะคะทุกคน
สูตรนี้
เทใส่ได้เลยค่ะนั้นก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำนะคะ
จากนั้น
เติมไปก็นวดไปค่ะ ใช้มือก็ได้ ใช้ตะกร้อนวดก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ก็ให้คนไปอย่างนี้นะคะ จนกว่าน้ำและแป้งเขาจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ นะคะ ก็ออกมาก็ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เอาน้ำร้อนนะคะ มาละลายน้ำตาล หกสิบ กรัมที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งเติมลงไปในโถแป้งนะคะ
ค่ะ
รอให้อุณหภูมิของน้ำเขาลดอุณหภูมิลงหน่อยค่ะ เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งของเราก็จะสุกค่ะสูตรนะคะ
ในบาง
เขาก็จะเอาน้ำตาลไปเคี่ยวไฟเลยค่ะ แล้วก็เอามาผสมรวมกันไม่ได้แยกเป็น เอ่อ เหมือนที่แม่บ้านทำนะคะ แม่บ้านคิดว่าการแยกนะคะ น่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่าน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ มันจะทำให้แป้งขยายตัวได้มากกว่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านแนะนำอะไรอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับการนึ่ง ถ้าจะดีนะคะ เราใส่ใบเตยหอมไปสักหนึ่งใบค่ะ ปริมาณของน้ำนะคะ ให้เกินครึ่งมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เอาถ้วยตะไลมานึ่งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ก่อนที่เราจะหยอดแป้งนะคะแม่บ้านก็จะค่อยๆทยอยเติมน้ำเชื่อมนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ที่เราละลายกับน้ำร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเย็นสนิทนะคะ แค่พออุ่นๆก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ทยอยเติมอย่างนี้จนหมดถ้วยเลยนะคะสามารถเติมกลิ่นมะลิได้เลยค่ะ
มันก็
แม่บ้านใช้ประมาณ สามถึงสี่ หยดนะคะ อย่าเติมเยอะนะคะ ถ้าเติมเยอะเดี๋ยวรสสัมผัสมันจะออกขมๆนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะแบ่งแล้วนะคะ แบ่งแป้งออกเป็นสี่ถ้วย วันนี้แม่บ้านใช้สี่สีค่ะ แม่บ้านแนะนำว่าให้แบ่งถ้วยละ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็จะได้พอดีเลยค่ะ กับอัตราส่วนในวันนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาหยดสีกันค่ะ แม่บ้านแนะนำนะคะว่าอย่าหยดให้เยอะให้เข้มจนเกินไปนะคะ แค่เพียงหยดหรือสองหยดก็พอวันนี้แม่บ้านขออนุญาตใช้ปลายช้อนชานะคะ จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็มาคนเลยค่ะ ให้เอาแค่สีที่เขาเกาะตรงปลายช้อนก็พอแล้วค่ะ นะคะ ถ้าใครมีหลอดหยดแก้วนะคะ ก็ให้ดูดมาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดก็พอแล้วค่ะนะคะ ไม่ต้องเยอะ ถ้าสีเข้มเกินไปก็จะไม่สวยเนาะ คนสังเกตนะคะ นะคะว่าแป้งที่แม่บ้านหยดสีนะคะ ก็คือสีอ่อนมากๆ แต่เวลานึ่งออกมานะคะ เขาจะมีความเข้มออกมาอีก เท่าสองเท่าเลยนะคะ ดังนั้นต้องระวังในเรื่องของการหยดสีนะคะ ขนมชนิดนี้ไม่ต้องการสีเข้มมากดูแล้วไม่น่าทานค่ะ อย่างนี้เนาะ เป็นสีพาสเทล ดูแล้วอืมละมุนมากกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ไปนึ่งกันเลยค่ะ ถ้วยตะไลกับน้ำในซึ้งของเราน่าจะได้ที่แล้วค่ะเปิดฝาจะนึ่งนะคะ
การที่
ต้องระมัดระวังในเรื่องของน้ำหยดลงไปในถ้วยนะคะเช็ดหน่อยค่ะนะ เสร็จแล้วถ้าให้ดีนะคะ ทุกคนหาผ้ามาแรปตรงฝาไว้จะดีกว่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะเอาสีมาหยอดลงไปแล้วนี้ให้ทุกคนหลีแก๊สหน่อยเนาะ
ตอนค่ะ
เดี๋ยวจะหยอดไม่ได้นะคะ มันร้อน เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้หยอดลงไปให้เต็มเลยค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวลงเองค่ะ ให้ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้เวลาในการนึ่งเป็นเวลา สิบสาม นาทีค่ะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้เอาละค่ะ ครบทุกสีแล้วนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ ใช้ผ้าแรปอย่างนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ในเรื่องของน้ำหยดลงในถ้วยขนมค่ะ เอาละค่ะ ผ่านไป สิบสาม นาทีแล้ว เรามารุ้นไปด้วยกันค่ะ แอนแอนแอน ว้าว <laughs> โอเคค่ะ สวยงาม ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะว่าสีมันจะเข้มขึ้น ในขณะที่แม่บ้านผสมแป้งกับสีนะคะ มันจะอ่อนมากๆ นี่ ข้อควรระวังนะคะอืมถือว่าวันนี้ทำได้อย่างดีเลยค่ะ สวยงาม เย้ <laughs> ตอนนี้ขนมก็ยังร้อนอยู่ อย่าเพิ่งแกะออกจากถ้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะติดถ้วยนะคะ รอให้มันเย็นสนิทเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเย็นสนิทแล้วเรามาแกะขนมดูกันค่ะ เตรียมไม้อย่างนี้นะคะ ปลายแหลมไม้จิ้มฟัน ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ นะคะ ค่อยๆแซะตรงขอบนะคะ แล้วก็ ดันเขาขึ้นมาเลยค่ะ อืม แป้งคือเหนียวนุ่มมากๆเลยทุกคนนะคะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ เมื่อเวลาที่ทานแล้วนุ่มละมุนเลยค่ะ ถ้าทุกคนเอาไปทำเนาะก็จะเข้าใจเลยค่ะว่ามันนุ่มละมุนแค่ไหนนะคะ แม่บ้านอธิบายไม่ถูกต้องไปทำทานดูนะคะ อืม นุ่มมาก อร่อย หวานกำลังดีค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจแม่บ้านโดยการกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามจ้า แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้แม่บ้านขอไปทานก่อนนะ อืม หอมมะลิอ่อนๆละมุนมากๆเลย